ช่อง สยอง สามร้อยหกสิบห้า วัน ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับ เงาเสือสยองแห่งรัตติกาลตอนที่สอง รามเพยเงยหน้าจากคอมพิวเตอร์แล้วบิดขี้เกียจเล็กน้อยหล่อนเป็นสาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี รูปร่างภายในชุดที่เรียกกันว่าสองทับหนึ่งอุบอัดเล็กน้อยยังพอเหลือส่วนเว้า โค้งให้พอได้เห็นหล่อนหาวอดเหลือกมองนาฬิกาแปดโมงกว่าแล้ว วันอาทิตย์แบบนี้ภายในสำนักงานของอุทยานแห่งชาติออกจะเงียบเหงา หล่อนลุกไปชงกาแฟให้ตัวเองแวะถามหัวหน้าซึ่งนั่งทำงานง่วนอยู่ในห้องแต่ก็ได้รับการปฏิเสธ สาวใหญ่จึงจัดการกาแฟด่าของตนเองจนเรียบร้อยเพิ่งจะจิบกาแฟแค่สองอีก สายตาที่กำลังเหม่อจ้องทิวเขาเขียวทะมึนห่างไกลก็ต้องกระพริบทีๆใบหน้าได้รูปคมเข้มออกไปทางคล้ามของชายหนุ่มคนหนึ่งปรากฏขึ้น ใบหน้านั้นไม่มีสิ่งใดน่าสนใจแต่เป็นรอยยิ้มกว้างเห็นฟัน ขาวสะอาดครบทุกซี่ต่างหากที่ทำให้วงหน้าคุ้นเคยนั้นดูมีเสน่ห์ขึ้นมาอย่างประหลาด เขาเป็นชายหนุ่มร่างสันทัดซ่อนร่างกำยำอยู่ในชุดเสื้อยืดสีดำคลุมทับด้วยชุดยืน กางเกงยังคงเป็นยืนเช่นกันกระเป๋าสะพายหลังใบใหญ่อัดแน่นจนแทบปริขาด นอกจากนั้นมือซ้ายยังหอบหิ้วกระเป๋าใบโตอีกใบมาด้วย ส่วนมือขวากำซองเอกสารไว้ แน่น สวัสดีครับพี่รามเพยผมมาพบหัวหน้าครับเขาพูดด้วยเสียงห้าวกังวาน รามเพยชะงักชั่วครู่ก่อนปรับสีหน้าเป็นปกติหล่อนยิ้มรับแล้วผายมือไปยังห้องทำงาน สวัสดีครับผู้ช่วยหัวหน้าอยู่ด้านในค่ะเขามองตามมือขอบคุณครับ ชายหนุ่มคนนั้นเขาบังตาแล้วผลักบานประตูก้าวสู่ด้านใน ชายวัยฉกรรจ์ในชุดลายพรางซึ่งกำลังนั่งอ่านเอกสารเงยหน้ามองเล็กน้อยแล้วก้ม มองเอกสารในแฟ้มตามเดิมเขาพูดเบาพอได้ยินนั่งสิชานนท์ ไม่เห็นคุณบอกว่าจะมาวันนี้จะได้ให้ลูกน้องไปรับ ชานนท์ยกมือไหว้พร้อมทรุดนั่งบนเก้าอี้ตัวที่ว่างอยู่ไม่เป็นไรครับหัวหน้า ผมอยากจะสำรวจเส้นทางด้วยในตัวครับคืนวันนี้คงยังไม่มีอะไรให้คุณทำ ผมอนุญาตให้คุณพักหนึ่งวันเดียวจะเรียกแม่บ้านมาพาคุณไปบ้านพัก บ้านเก่าหลังเดิมนะขอบคุณครับแล้วกินอะไรมาหรือยัง เรียบร้อยแล้วครับผมกินในตัวอำเภอก่อนจะเข้ามานี่ครับ ชายวัยฉกรรจ์พยักหน้าเขาหยุดเซ็นเอกสารจ้องมองใบหน้าของชายหนุ่มตรงๆยินดีต้อนรับอีกครั้งนะชานนท์คราวนี้ได้มาเป็นผู้ช่วยที่นี่จริงๆสักทีครับหัวหน้า ตั้งแต่ตอนมาฝึกงานที่นี่ ผมก็รู้สึกว่าอุทยานนี้ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะครับ ดีผมเองก็อยากได้ความคิดของคนรุ่นใหม่ไฟแรงอยู่เหมือนกัน ผมจะพยายามให้เต็มที่ครับหัวหน้ากัมปนาทกัมปนาทยิ้ม กดออดเรียกรามเพยสาวใหญ่ร่างอวบเดินเข้ามาอย่างฉับไว รามเพยตามป่าอ้อยแล้วบอกให้พาผู้ช่วยใหม่ไปบ้านพักได้ค่ะ ขอบใจนะรามเพยสาวใหญ่ออกจากห้องกัมปนาทหันมาทางชานนท์อีกครั้ง พักผ่อนก่อนชานนท์มีอะไรค่อยคุยกันตอนเย็นขอบคุณครับหัวหน้า แต่ยังไม่ทันที่เขาจะเปลี่ยนอิริยาบถเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าในชุดลายพรางก็โผล่ พูดเข้ามาอย่างรีบร้อนได้เรื่องแล้วครับหัวหน้า เสียงปืนเมื่อคืนนี้ดังมาจากไร่ของเสี่ยจอมพลครับตัวอะไร หมูป่าครับตรวจสอบแล้วใช่ไหม ครับอยู่นอกเขตอุทยานครับ แล้วก็ไม่มีร่องรอยการล่อหรือพยายามทำอะไรให้มันออกไปจากเขตเราครับ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติพยักหน้าเมื่อวานเขาไปทำธุระในจังหวัดเพิ่งจะกลับมา ถึงตอนเช้าเมื่อทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุได้ยินเสียงปืนกัปนาทก็สั่งให้ลูกน้องออกตรวจ ทันที เอายังไงครับหัวหน้าชายวัยฉกรรจ์นิ่งคิด หมูป่าไม่ได้ขึ้นอยู่ในบัญชีสัตว์ป่าสงวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครอง ทั้งยังเป็นการล่านอกเขตอุทยานแห่งชาติกรณีนี้ผู้ล่าจึงไม่มีความผิดใดๆเกี่ยวกับ กฎหมายป่าไม้แล้วก็ป่วยการที่จะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเรื่องยิงปืน เล็กน้อยเกินไปสำหรับอิทธิพลของเจ้าพ่ออย่างจอมพลกัปนาทจึงเอ่ยขึ้น ถึงจะไม่ผิดกฎหมายเราก็ควรไปดูหน่อยเดียวคุณไปกับผมผมอยากจะคุยกับ เสี่ยจอมพลครับแล้วกัมปนาทก็หันมาหรี่ตากับชายหนุ่ม เหนื่อยอยู่หรือเปล่าชานนท์ไม่ครับใช่เหรองั้นเดี๋ยวไปกับผม ผมจะพาไปรู้จักกับเสี่ยจอมพลตอนคุณมาฝึกงานไม่ได้เจอไหม ชายหนุ่มพยักหน้าตอบรับครับเคยได้ยินแต่ชื่อกัมปนาทหัวเราะเบาๆงั้นถึงเวลารู้จักกับเจ้าพ่อของที่นี่แล้วล่ะ บ้านหลังใหญ่โตของเจ้าพ่ออำเภอเสืองร้องซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ร่มรื่น ต้นไม้เกือบทุกต้นบริเวณตัวบ้านเกิดมาจากน้ำมือของจอมพลและภรรยาปลูกขึ้นเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนตั้งแต่ทั้งคู่อพยพมาตั้งรกรากยึดที่นี่เป็นเรือนตายถึงแม้ว่าในตอนหลัง ภรรยาของจอมพลจะตายจากไปต้นไม้ก็ยังคงงอกงามเติบโต ชายในวัยเกือบชรามักหวนคิดถึงอดีต จอมพลชอบออกมานั่งเหม่อมองความเขียวขจีรุ่นเกลิ่นความหลัง โดยเฉพาะแก้วป่าซึ่งเปรียบเสมือนตัวแทนความรักอันหอมหวานของคนทั้งคู่ และในวันนี้ก็เช่นกันเจ้าพ่อใหญ่ต้อนรับแขกของเขาในสวนร่มรื่นใต้เงาไม้ใหญ่ ลมอะไรหอกหัวหน้ามาถึงที่นี่ได้ทันทีที่พบหน้าจอมพลก็ถามยิ้มยิ้ม กัมปนาทยิ้มตอบแล้วทรุดลงนั่งบนเก้าอี้โดยไม่ได้รอคำเชิญของเจ้าของสถานที่ ส่วนชานนท์และวันชัยเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเพียงยืน รออยู่ด้านหลังหัวหน้าของเขาอย่างสงบคงจะเป็นลมดึกที่พัดเสียงปืนไปหาผมเมื่อคืนนี้กระมัง งั้นผมคงแรงมากเลยนะหัวหน้าเลยพัดไปจนถึงในตัวจังหวัดได้ กัมปนาทเอนหลังรอยยิ้มระบายเต็มใบหน้าจอมพลมีหูตาอยู่ทั่วสมกับตำแหน่ง เจ้าพ่อของหนองเสื้อร้องมั้งครับผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนยิง จอมพลยกแก้วกาแฟขึ้นจิบกาแฟกับยามเช้าเป็นของคู่กัน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นเด็กๆยิงนกยิงหนูไปตามเรื่องตามราวละ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสิหัวหน้าอุทยานแห่งชาติพูดเสียงเข้มขึ้นเล็กน้อย แต่คนของผมบอกว่านายจอมภพเป็นคนยิง ลูกน้องหัวหน้าเห็นด้วยตาตัวเองเหรอครับ แล้วเจ้าพ่อก็เบือนหน้าไปที่วันชัยสายตากร้าวขึ้นขณะที่หนุ่มใหญ่หลบสายตา วันชัยเห็นเองหรือเปล่าครับเขาพยักหน้าช้าแล้วใครเห็นครับหัวหน้า กล้องดักถ่ายอาจจะเห็นก็ได้นะกัปปนาตตอบเสียงเรียบไม่หลบสายตาคู่นั้นเขาพูดต่อ ผมไม่ได้มาหาเรื่องเสียหรอกแค่อยากจะมาคุยด้วยแล้วก็อยากบอกกับเสียว่า ประเทศนี้ยังมีกฎหมายอยู่และผมเองก็เป็นผู้ที่เคร่งครัดกับกฎหมายซะด้วย เสียควรบอกกับคนของเสียว่าอย่าทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรเลย เราจะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขเหมือนที่เคยเป็นมาตลอด ผมเข้าใจและเห็นใจหัวหน้าอยู่เหมือนกันในข้อนั้น ผมจะเตือนคนของผมไม่ให้ทำผิดอะไรแล้วก็จะพยายามช่วยหัวหน้าเท่าที่จะช่วยได้ละกันครับ ขอบคุณเสียมากผมขอตัวไม่อยากรบกวนเสียให้เสียเวลา กัมปนาทลุกขึ้นยืนจอมพลปืนตามโชคดีครับหัวหน้าว่างๆมากินข้าวบ้านผมบ้างก็ได้ครับระหว่างที่รถยนต์กำลังแล่นกลับสำนักงาน กัมปนาทซึ่งนั่งด้านหน้าคู่กับคนขับเอ่ยถามผู้ช่วยของเขาเบาๆไงชานนท์ เจ้าพ่อของหนองเสือร้องชานนท์ยิ้มขรึมไม่ธรรมดาเลยครับหัวหน้า ไม่งั้นเขาจะครองความยิ่งใหญ่มาตลอดหลายสิบปีได้หรือ แล้วเหมือนเขาจะนึกบางอย่างขึ้นมาได้จึงพูดต่ออีกเรื่องนะชานนท์ อีกสองอาทิตย์ทางอุทยานเราก็จัดค่ายลูกเสือพิทักษ์ป่ารวมกับโรงเรียนหนองเสือร้อง ผมจะให้คุณเป็นหัวหน้าคอยควบคุมดูแลการจัดค่ายร่วมกับทางโรงเรียน ได้ครับถือเป็นงานแรกรับน้องใหม่ของคุณละกัน ชัชวาลสะพายปืนลูกซองเดินนำหน้าคนงานหนุ่มในไร่อีกสองคนเดินตามหลัง ทั้งหมดเดินเงียบๆไร้เสียงพูดคุยมีเพียงเสียงกรอบแกรบตอนเหยียบใบไม้แห้งเท่านั้น ดวงตะวันสายแผ่แสงแรงกล้าขึ้นเรื่อยๆเกือบครึ่งชั่วโมงพวกเขาจึงมาถึงบ่อน้ำที่หมู ยักษ์ย้ายล้มอยู่ชัชวาลปาดเหงื่อชี้ไปยังมุมหนึ่งของบ่อนั้น คนงานทั้งคู่พยักหน้าตรงรีเข้าไปพร้อมมีดคมกริบ ส่วนตัวเขาเองหลบไปปล่อยน้ำเสียออกจากร่างกายหลังต้นตะไคร้ ใหญ่ ยังไม่ทันจะรู้สึกกางเกงขึ้นดีก็มีเสียงเอะโวยวายชัชวาลขมวดคิ้ว กึ่งเดินกึ่งวิ่งไปดูคนงานทั้งสองคนอย่างรวดเร็ว แล้วภาพเบื้องหน้าก็สะกดให้เขาตัวชาติก่อยืนนิ่งนันอย่างทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะ ครู่เดียวเท่านั้นคนสนิทของจอมภพก็คุมสติได้ เขาเดินเข้าไปพิจารณาภาพประหลาดอย่างครุ่นคิดหมูป่ายักษ์ย้ายยังคงล้มเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าร่างของมันถูกลากห่างไปจากจุดเดิมเกือบสิบเมตร ซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้หนาทึบจะเรียกว่าร่างก็คงไม่ถูกต้องนัก ขนาดบอกว่าเป็นซากหมูป่าคนที่มาพบเห็นอาจจะไม่ใช่ด้วยซ้ำหมูป่ายักษ์ย้ายเหลือเพียงแค่หนังเท่านั้นหนังที่แถกกว้างเป็นรูปตัวของมัน ส่วนอื่นทั้งเนื้อกระดูกหรือเครื่องในหายไปจนหมดสิ้น นอกจากนั้นพอชัชวาลสังเกตอย่างถี่ถ้วนแม้กระทั่งเลือดสักหยดเขาก็ยังไม่เห็น เขาตรวจดูร่องรอยรอบซากนั้นรวมทั้งบริเวณแรกที่มันถูกยิงล้ม ไม่ปรากฏรอยใดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นรอยเท้าหรือรอยลากซากเขาเดินตรงกลับมาที่ซากหมูอีกครั้ง ส่วนคนงานทั้งสองยืนนิ่งหน้าซีเสียวบ่งบอกถึงความไม่เข้าใจปนเปกับความหวาดกลัว ตัวอะไรกินมันล่ะนายชัชวาลหรือตาอาจจะหมาในหมาในไม่ลากซากหมูมาไกลขนาดนี้หรอก นอกจากนั้นยังไม่มีทั้งรอยลากแล้วก็รอยตีนของพวกหมาด้วย คนงานคนหนึ่งแย้งขึ้นสายตายังจับจ้องที่ซากหมูดินมันแข็งไม่เห็นรอยหรอก แต่ที่บ่อน้ำก็ไม่มีรอยตีนถ้าเป็นหมาในจริง อย่างน้อยก็ต้องมีรอยตีนตอนมันกินน้ำอีกอย่างแม้แต่เลือดสักหยดก็ไม่มี เขาละสายตาจากซากมองหน้าคนงานแล้วแกคิดว่ามันเป็นตัวอะไรเสือหรือ คนงานสั่นหัวที่นี่ไม่มีเสือมานานแล้วผีผีมากินมีแต่ผีเท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้ จู่ๆคนงานอีกคนซึ่งเงียบมาตลอดก็โพล่งขึ้นด้วยสีหน้าหวาดกลัว สิ้นเสียงพูดป่ารอบด้านเงียบสงบลง แม้แต่ดวงตะวันก็คล้ายก็นำเอาความร้อนแรงของแสงแดดกลับไป ความเยือกเย็นเข้ามาแทนที่อย่างประหลาด ชัชวาลมองบรรยากาศรอบกายแล้วหัวเราะผีอะไรล่ะผีป่าหรือไง คนงานทั้งคู่ไม่ตอบอีกแต่สีหน้ายังคงหวั่นเกรงภัยที่มองไม่เห็น งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพวกแกไปหาซื้อเนื้อหมูป่ามาให้ได้แล้วก็อย่าบอกใครเรื่องนี้ เข้าใจใช่ไหมครับนายชัชวาลพยักหน้าควักเงินแล้วยื่นส่งให้พร้อมทั้งพยักหน้าเดินกลับทางเดิม แวบหนึ่งเขาหันหลังกลับมามองด้วยความสงสัยระคนหวาดกลัวลึกๆในจิตใจ พอถึงจุดที่รถยนต์จอดอยู่ชัชวาลก็กำชับอีกครั้งทั้งสามออกจากท้ายไร่ ทิ้งความสงสัยที่หาคำตอบไม่ได้ไว้เบื้องหลังหลังจากส่งคนงานทั้งสองให้ไปซื้อเนื้อหมูป่าแล้ว มือขวาของจอมภพก็ตรงดิ่งไป ยังสถานที่หนึ่งซึ่งน่าจะให้คำตอบกับเขาได้วัดหนองเสือร้อง หลวงพ่อดำกวาดใบไม้อยู่ที่ลานวัดแม้ว่าท่านจะมีอายุเกือบเจ็ดสิบปีแล้วแต่ หลวงพ่อก็ยังคงแข็งแรงใบหน้าอิ่มเอิบแจ่มใสภิกษุชราหยุดหายใจเล็กน้อย ท่านเงยหน้ารับอากาศบริสุทธิ์ถึงจะสายมากแล้วแต่ลานวัดมากด้วยต้นไม้จึงยังคงความ ร่มรื่นเฉกเช่นยามเช้าร่างในชุดสีน้ำตาลอ่อนเดินตรงมาอย่างรวดเร็ว พอมาถึงก็จัดแจงก้มลงกราบท่านอย่างคุ้นเคยหลวงพ่อดำยิ้มให้ เอ่ยถามเสียงกังวานแต่ชัดมีธุระอะไรถึงได้มาหาข้าถึงที่นี่ ร้อยวันพันปีไม่เห็นเองจะมาเลยผมมีเรื่องจะคุยกับหลวงพ่อครับ ชัชวาลตอบแถวสีหน้ามีแวววิตกกังวลหลวงพ่อดำพอมองออกจึงพยักหน้า ไปคุยกันที่กุฏิกุฏิของหลวงพ่อดำตั้งอยู่ใกล้ชิดริมป่าช้าเก่าแก่ของวัด แม้ว่าในปัจจุบันป่าช้าแห่ง นั้นจะถูกปรับปรุงให้กลายเป็นสวนอันร่มรื่นรวมทั้งเป็นสถานที่ปลีกวิเวกบำเพ็ญธรรม ของพระบางรูปแล้วก็ตามแต่ก็ยังคงเปล่าเปลี่ยววังเวงเช่นเดิม หลวงพ่อนั่งลงเรียบร้อยแล้วชัชวาลซึ่งนั่งอย่างสงบจึงเริ่มต้นเล่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ ภิกษุชราไม่ได้ขัดหรือพูดแทรกใดๆ ทั้งสิ้น คงนั่งฟังอย่างสงบเงียบจนจบเรื่องราวทั้งหมดลงหลวงพ่อว่าเหตุการณ์ทั้งหมดคืออะไรครับ หลวงพ่อดาถอนหายใจหนักหน่วงข้าเองก็ให้คำตอบเองไม่ได้เหมือนกันไอ้ชัด ตลอดชีวิตที่ผ่านมาข้าไม่เคยเจอเรื่องอะไรแปลกอย่างนี้เลย แต่บอกได้ว่าเรื่องนี้ต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างแน่นอนชัชวาลเกาศีรษะ หลวงพ่อดำหรืออดีตพรานดำคืออาจารย์คนแรกที่สอนวิชาพรานให้กับเขาตอนวัยรุ่น หลังจากประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ไม่นานพรานดำก็เลิกล่าสัตว์ตัดชีวิต หันหน้าบวชเป็นพระภิกษุแสวงหาสัจธรรมส่วนตัวเขาเองก็เลิกล่าสัตว์ เช่นกันตั้งแต่หัวหน้าคัมปนาตย้ายเข้ามาควบคุมดูแลพื้นที่อุทยานแห่งชาติ หัวหน้าคนนั้นเอาจริงเอาจังมาเพียงหกเดือนแรกกลับจับตัวพรานได้ถึงแปดคนด้วยกัน ทำให้คนที่เหลืออยู่หยุดล่าไปโดยปริยายเนื่องจากเกรงกลัวความผิดทางกฎหมาย ชัชวาลจึงทำงานกับจอมภพเพียงอย่างเดียวผมกลัวว่าจะเป็นเรื่องร้ายแรงนะหลวงพ่อ ผมมั่นใจว่าเมื่อคืนต้องมีตัวอะไรย่องตามหลังมาแน่ๆความมืดและความเงียบอาจลวงตาเราได้เองก็รู้นะชัดว่าในป่ามักจะมีอำนาจ ลี้ลับแปลกๆอยู่เสมอ ผมทราบครับหลวงพ่อผมเคยมีประสบการณ์มาบ้าง แต่ถึงยังไงเรื่องนี้มันก็แปลกอยู่ดีผมสังหรณ์ว่ามันจะเป็นเรื่องไม่ดีนะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อดามนิ่งเงียบครู่หนึ่งท่านพิจารณาใบหน้าของลูกศิษย์คนโปรด ไหนยื่นมือขวามาให้ข้าดูหน่อยสิชัชวาลทำตามอดีตพรานดำคว้ามือเขาพลิกหงาย มองฝ่ามืออยู่เนิ่นนานคิ้วทั้งคู่ขมวดแน่นแล้วท่านก็เพ่งพิเคราะห์ใบหน้าของชัชวาล ก่อนจะลุกเดินหายเข้าไปด้านในของกุฏิค้นเสียงดังกุกกักแล้วเดินออกมานั่งตามเดิม ช่วงนี้เองกำลังมีเคราะห์หนักเลิกทำบาปแล้วหันมาทำบุญบ้างก็ดี หนักจะได้เป็นเบาเอานีไปติดตัวไว้ตลอดเพื่อจะช่วยเองได้ อาจารย์ของเขายื่นตะกรุดไม้เก่าคร่ามมาให้ชายหนุ่มไหว้แล้วรับมากำไว้ ความร้อนแรงประหลาดถ่ายทอดจากตัวตะกรุดสู่มือเขาจนเขาสะดุ้ง ครู่หนึ่งจึงกลายเป็นปกติอย่าให้ห่างตัวแล้วเองจะปลอดภัย หลวงพ่อกาชับมาอีกรอบแล้วเรื่องแปลกๆนั่นล่ะครับหลวงพ่อ
เรื่องนั้นยังสรุปอะไรไม่ได้เองต้องจับตาดูต่อไปอาจจะไม่เป็นอย่างที่เองกังวล แต่ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกเองรีบมาหาข้านะไอ้ชัด ได้ครับหลวงพ่อยังไงผมก็ต้องมาหาหลวงพ่ออยู่แล้วครับ ชัชวาลของตัวกลับเพราะต้องไปรับคนงานทั้งสองคนอีก หลวงพ่อดำให้ศีลให้พรรวมทั้งยังย้ำหนักย้ำหนาว่าให้ชายหนุ่มละบาปแล้วทำกุศลบ้าง คนสนิทของจอมภพรับคำแล้วเดินลับไปภิกษุชรามองตาม ภาพใบหน้าหมองคล้ำอย่างคนที่กำลังจะมีเคราะห์หนักของชัชวาลยังแจ่มชัดในความสูงจาม กรรมของสัตว์นะเจ้าชัดหลวงพ่อก็ช่วยได้เท่านี้ ท่านรามพึงออกมาเบาๆ จบตอนพรุ่งนี้ลงตอนต่อไปให้นะครับ
ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ